สวัสดีครับ วันนี้เรามารับชม Toyota Corolla AE 101 คันนี้กันครับ เกียร์ธรรมดา ราคาสุดคุ้ม และที่สำคัญไม่เคยติดแก๊ส เดี๋ยวมาชมกัน สวัสดีครับ มารับชมคันนี้กันครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla นะครับ AE 101 1.5 GXI นะครับ หรือบ้านเราเรียกว่าโฉมตูดเป็ดนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีรหัส 5A FE ไม่เคยติดแก๊สนะครับ บอดี้เดิมๆน็อตไม่มีขยับสักตัวเดียวนะครับ ขับดีมากๆนะ เน้นใช้งานเป็นหลักนะครับ คันนี้สีสันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ เน้นใช้งานเป็นหลักนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันใน รายละเอียดต่างๆของรถคันนี้นะครับ ว่า พร้อมใช้งานคุ้มค่ากับการเสียเงินไปมากน้อยแค่ไหนนะครับคันนี้มารับชมภายในกันครับ มารับชมภายในคันนี้กันนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะ เกียร์ธรรมดานะครับ วิทยุ MP3 นะครับ ฟังได้นะครับแอร์หนาวๆคอมแอร์ใหม่นะครับอันนี้ล้างตู้ล้างระบบมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมดสี่บานนะครับ นี่ครับภายในตามสภาพเลยนะ นี่ครับเอาไปล้างทำความสะอาดหน่อยสวยเลยนะครับอันนี้ นี่ เบาะหลังนะอันนี้ได้เดิมๆนะได้เรียบร้อยนะเดิมๆเลยนะอันนี้พร้อมใช้งานนะครับ ซาวเดิมๆ นะครับ เกียร์ธรรมดาท่านใดที่เอาไปใช้ต่างจังหวัดนะครับเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันรับลูกรับหลานนะครับ กันแดดกันฝนนะราคาย่อมเยานะครับเน้นใช้งานนะครับคันนี้เกินคุ้มนะบอกเลยใช้ต่อได้อีกนานๆเลยนะครับ สำหรับสภาพนี้นะท่านใดไม่ซีเรียสเรื่องสีสันนะครับนี่สีสันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่การขับขี่นี่ใช้งานได้เลยการันตีเลยนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับแอร์นะครับภาษีนะครับจบๆเลยคันนี้ พร้อมใช้งานทันทีเลยนะครับเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องยนต์กันครับผม มารับชมห้องเครื่องยนต์กันครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับรหัส 5A FE นะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับมาดูบอดี้กันครับ ดูคันหน้านะนี่เดิมๆสีสันไม่เคยทำนะภายในห้องเครื่องนะ เดิมๆนะครับรูกลมๆเกอร์เดิมๆไม่มีการกันพ่นสีแต่อย่างใดนะครับแห้งๆเลย ตัวเลขเดิมๆชัดๆรอยอ้างเดิมๆหมดนะครับ เนี่ยดูรอยน็อตนะแกไม่เคยถอด ซุ้มโช้คเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ถอดฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ เนี่ยเครื่องอะไรตัวถังนะครับ เพจเดิมสติ๊กเกอร์เดิมครบหมด เนี่ย ดูนอกฝากระโปรงแล้วก่อน โอ้โหรถอายุเยอะนะแต่คันนี้ body สวยจัดเลยนะ ย้ำนะครับว่าท่านใดที่เน้นใช้งานนะครับเน้นใช้งานนะ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับสีสันนะครับอาจจะมีไม่สวยบ้างนะครับ แต่เครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่เราการันตีเลยนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะแอร์เย็นๆเลยคันนี้ นี่ฮะ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะสติ๊กเกอร์ครบหมดนะมาชมด้านหลังกันบ้างครับผม นี่ฮะห้องเก็บสัมภาระท้ายรถนะโอ้โหดู เรียบร้อยมากเลยอ่ะ นี่ฮะเรียบร้อยมากเลยอ่ะเอาดู body กันก่อน แบบนี้เดิมไหมครับ นี่นะเห็นบาดจะชัดอย่างนี้นะ เคยโดนสีนะ นี่ตะเข็บเดิมนะดูนอกฝาท้าย ไม่เคยกระดิกกระเดี่ยวเลย นี่ โอ้ body สวยจริงๆคันนี้ ถ้าท่านใดชอบนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ราคา 39,000 บาทเท่านั้นนะเดี๋ยวเปิดให้ดู ต่อรองได้ส่งได้นะคันนี้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับ นี่ครับไม่เคยเจาะติดแก๊ส 1,000,000% นะ นี่ดูพื้นรถสิสวยๆเลยอ่ะ ช่วยยกลงหน่อยครับ ดู body ดิ โอ้โห ไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่ต้องถามว่าเป็นแท็กซี่หรือเปล่านะ ถ้าถามนี่วางสายเลยนะ ถามนี่กดวางเลยนะ body แบบนี้มีแท็กซี่ไหม ไม่มีนะ คันนี้นะครับเปิดราคานะครับ 39,000 บาทเท่านั้นนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะภาษีไม่ขาดนะครับภาษีไม่ขาด ภาษีปี67นะกลางปีนะครับเนี่ยเดี๋ยวป้ายภาษีติดกระจกให้นะครับ นะพร้อมใช้งานทันทีนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับมีบริการส่งทั่วประเทศด้วยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามตามเบอร์และ LINE ID ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะอย่างปี 2020 นะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่เน้น สันนะสีสันอาจจะมีร่องรอยนะ สีไม่สวยแล้วกันนะครับนะแต่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่จนรับไม่ได้นะครับนะ เน้นใช้งานนะครับมาเลยครับวันนี้สุดคุ้มครับ 39,000 บาทราคาต่อรองได้นะชอบใจยังไงนะครับมาคุยกันได้นะครับดูรถที่รังสิตเมืองเอกม.รังสิตนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ